สวัสดีเสาร์วันจันทร์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ออกหาเห็ดขมค่ะ จะสิหมานบ่หมานนะคะ คนหลายหลาย ไปค่ะ เก็บเห็ด อ้าว ดอกแรก แหกหมาน งาม ก้อนนี่ ไผมาพีไว้ โอ้ย จะแม่นเด้ รุ่นนี้คือกันล่ะค่ะพี่น้อง เป็นต่อต่ออยู่ เอิ้ดคนหลายแห้งพี่น้อง มันค่าแต่ทายก็คือสิบ่ได้เก็บดอกเห็ดนี่ มึงค่ะ เห็ดกำลังออกใหม่ งามๆ โอ้ย หัวหลุด นี่ก็แม่นพี่น้อง ใหญ่ๆอวบๆมึงค่ะ นี่ โอ้ คนหลาย พี่น้องเอ้ย โอ้ย อย่างอวบ อาจสิทายให้บ่ ตอนเหนือเด้อพี่น้อง เพราะว่าคนหลายแห้ง ต้องฟ้าวเก็บ สาวนุ้ยก็มาคนเดียวนำ จุดประสงค์หลักมื้อนี้คือ เก็บส่งลูกค้าค่ะ สะอ้อนพี่น้องเอ้ย สะอ้อนแห้ง นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น นี่ เฮ้อพี่น้อง มึงค่ะ อยู่เป็นหมู่เลย โอ้ย แดดกระซอง เห็นบ่น้อ โอ้ ใบไม้ งามงามพี่น้องหมู่นี่ เก็บเอาเลยกับสันเลย ขาใหญ่ๆงามบ่พี่น้อง โอ้ย ย่านหมวกมันรุด ถ้าหมวกมันรุดแล้ว ราคามันสิบ่ดี จัดเบอร์ สวัสดีครับหน่อยลูก อ้าว อยู่ทางนี้ หันมาหาแม่เร็ว เอาหันดีๆอ่ะสวัสดีครับด้วย ทำอะไรอ่ะ โอ้ตูดู โอ้ปักเทียน โอ้พี่น้องเห็นบ่นั่น เห็นไหมบ่คะน่ะ นั่นคือเทียนของเขา แล้วจังไดมานี่ แล้วทำยังไง อ๋อติ๊กกระโจ อ่ะแล้วร้องเพลงไหมเนี่ย <laughs> เค้ก ไหน นี่เหรอเค้กไหนเทียน <laughs> จินตนาการมึงเนาะจัดเนาะ เอาไหนร้องเพลงสิทีนี้เอาร้องด้วยกัน Happy birthday to you เอาตีนออก เอาตีนแป๊ะๆนั่นออก เออ ขยับออกอีก มันเหยียบเค้กแล้วนั่น เอาไหม เอาร้องเพลงเลย นี่คือเค้กของพ่อใหญ่จัดเปิดเด้อค่ะพี่น้อง เห็นไหมบ่ค่ะ ไหมนี่คือเทียนเด้อค่ะ <laughs> เอาร้องเพลง หนึ่ง สอง สาม เอาร้องเสร็จก็เป่า <laughs> เอาตบมือให้เจ้าของวันเกิดหน่อยครับ โอ้โห โอ้จะแมนนะเสือ
เล่นเลยเล่นเลย
ไหนเป่าอีกเหรอ ไหนเค้ก ไหนเทียน เอออ่ะหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you อาเป่า <laughs> กระโพดอีหลีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นภูเขาเราก้ออีกล่ะ ดอกใหญ่ขึ้นเด้อค่ะมื้อนี้ เป็นจังไดจังบอ อ้าวใครอยากได้สั่งมาค่ะ เดี๋ยวต้มส่งให้นะคะ สนใจก็ทักมาเลยใน Facebook ของหนุ่ยเด้อค่ะหรือบอกกันใน YouTube เลยก็ได้เด้อ เดี๋ยวสิจัดส่งให้ค่ะ มาพี่น้อง มาซอยอีหนุ่ยซื้อแน่นี่ จักมาเก็บมาหยังโอแถกับบ่จัก โอ้ลงไป เก็บมาหาค่านมลูกเด้อค่ะพี่น้อง มึงขาใหญ่ๆอวบๆให้ล่ะ สิเอาให้เบิ่ง นี่นี่มักบ่ เอ้ย พุ่น ทางพุ่นอีก ทางพี่อีก อืม มาเด้อมาซื้อเห็ดเห็ดขม ไผกินบ่เป็นก็หัดกินให้มันเป็นรับรองสิติดใจ ตัดขาล่างค่ะพี่น้อง แล้วก็สิต้มให้จืดแล้วก็ส่งลูกค้านะคะ ถ้าว่ายังบ่ทันจืดลูกค้าสามารถต้มต่อได้อีกเด้อค่ะพี่น้อง ต้มได้อีกเด้อเพราะว่าหน่วยว่าสำหรับหน่วยมันจืดแล้วจั่งซี้นะ หลายคักพี่น้องเฮ้ยต้มจักสี่เทื่อเพิ่นว่าคือนี่ ปิดท้ายคลิปมื้อนี้ไปกับพ่อใหญ่จัดเปิดเด้อค่ะ เมืองแล้วนางผับเพียบกินข้าวพี่น้องกินข้าวกันหยัง
แซ่บอันนี้เอง
แซ่บบ่ อืมกินเหียรุดปากเว้ย
เบิดกินต้มยำอีก
แซ่บแห้งบ่ คือบ่เอิ้นหมู่กินนำแหน่ แซ่บ <laughs> นี่ข้าวเหนียวโป่งนี่ เห็นว่าเป็นติ อ้าวสวัสดีครับปิดคลิปให้แม่แน่ขอบคุณครับเอามึง อืม